เปาถอยลูก ถอยมาตรงนี้ อยู่ข้างหลัง
แม่มันถูกเรื่องไง บอกไปนำเลย บอกไปนำเลย เย็นเลย เอาเอาสมีไปไปพี่ไปพูดบอกเยอะไหม ฮะ ไปยอดบอกนะ ตาบอก เอ๋บอกนำกันเลยเนาะ
แต่เมมาหยอดมาหยอดบอกแล้ว
ง่ายเจ๊ตา ได้ง่ายแต่ยังก็ดอตอนนี้ก็ดอล ดูดอล ง่ายจริงเหรอ
เออ ร้านเราเจ้าก็พูดจะดีแล้ว ยายลูกยายแม่ออกยาย
เดี๋ยวนี้
มานะเมมา
ร้านปลาประกัน
ปกปักรักษา
เออแล้วเจ้าเออ
เอาไม่เงยหัดไม่เงย
อืมใจดีที่จะรอดทำ
เออทำไมเพชรไม่เพยไม่
ไม่ปะ
เจ้าที่ยังได้เออ
เอ้ยทำไมนึ่ง
สอจ่าสอเออใจใหญ่ปั๊ม
หัดเลยไม่เงย
นะเมมาละ
เจ้าที่สอใจพึ่งที่
ที่รักนะ
นี่ที่ผูกช้างนี่จะสับ
สาธุ
ตาเลยลูกหลานเอาช้างกลับ
เอออย่าทักอย่าท่วงลูกหลานเลย นรกเจ้าที่
เออ
แห่งความตาม
ของไหว้แล้วเนี่ย
ตามคะแนน
ทำเอานี่ของหวานของมีกินเออ
คือปกปักรักษาพอ สาธุ
ของหวานของนี่ขนมเนย
ทำอีก
เออ เออ หวาน อ่า ผมไม่ใช้เขา เออ เอาลูกช้างออกจากก็แล้ว
ดีดีเออเรียนเป็นสุขฝึกง่ายๆ
ความปลอดภัยเอา สบายเรียนเป็นโชคแล้ว
พูด
สอน
ได้เอา
ง่ายๆเด้อ
ง่ายๆเรียนง่ายๆเด้อ
ไปได้เออ เอออ่ะไหนละบ้านนี่
สาธุ
เออ
ตาอยู่ถอยมาตุอีนติด
ทอยอยู่ได้นกอยู่ตาย
ติดติดบ่
เออสราสราเอ้ย
ติดติดแม่โมแม่โบดัลอยู่มา
เออเอาออก
ตาอยู่มาตุอีนเลยจานเลยก็ตุอีน อืม
เออพอดพอดนี่มันยัง ไม่ได้ เอาแม่เขานี่บ่ฮู้ยังได้ครับ
เออ
แม่เขานี่ดีเท่าใด
แม่กินเฉย ไอพี่มากมีร้อง ตาก็ไม่เตือนหน่อยสิ
โอ้ย โอ้ย
แม่โบ <laughs> แม่โบกินอย่างเดียวเลย ให้ลูกกินด้วย
อะไรบ้าง
คล้องไปกับคุณย่าคุณย่าวันเพ็ญนะจ๊ะแม่โบก็จะผูกไว้ตรงหลักนี้ค่ะ หลักต้นนี้เลย
เอ้ยลงตาไปจับ
ไปไปง่ายๆเลยเด้อจ้า คำคูณเด้อลูกเด้อ
มีพวกนี้
ไปแล้ววันนี้ไปแล้วค่ะ ตามมาลูก เดินไวมากเลยคุณย่าวันเพ็ญ
โอ้ย โอ้ย
โบก็ร้อง ร้องใหญ่เลย ร้องใหญ่เลย มากมีมากมี มากมีมันนี่ลูก เงียบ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  มา กินกล้วยแล้ว อ่ะกินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้ว กินกล้วยแล้ว เอ้เงียบแล้วลูกเงียบแล้ว
เก่งเก่ง
เดี๋ยวเอากล้วยมาให้ลูกกล้วยอยู่บนรถ เดี๋ยวเอากล้วยมาให้ ตาป้อนกล้วย ยายบันเพ็ญ <laughs> ให้คุณตาป้อนกล้วย โอ้คุณย่ากอดหลานอย่างดีเลย ปามี่มันกลัวมันวิ่งไปอยู่กระท่อมนู่น เบื่อ <laughs> อ่ะตาเยอะแจ๊โมตีละมันเนื้อ
ไอ้ตีมันแยกกิมลองเขาเอง มันแยกเกลอง
ยุ่งไหนเนี่ยการประเมก อันนี้ประเมกนะมันยุ่งจ้ะ
มากมีร้องทำไมลูกฮะ เนี่ยคุณตาเอากล้วยมาให้แล้วนี่แล้ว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 กินแล้วแล้วแล้ว เออคุณตาเอามาให้แล้ว อย่าร้องเยอามากมีร้องดีแท้ อ่ะน้องไม่เห็นร้องเลย
นะครับตอนนี้เราก็มาดูแม่โบเนาะเราอยู่ร่มไม้ใหญ่นี่นะ ทุกคน นะครับหนูแม่เขาก็ คิดถึงลูกบ่โบอ่ะโบอ่ะ อ่ะลูกอ่ะกินสับปะรดอ่ะ เอออ่ะ เออฮะเออกินไปลูกกินไป นะครับ ก็ ไม่ถือว่าดิ้นเท่าไหร่นะแม่ นะ นี่เนาะลูกโตแล้วนะครับเราก็ต้องแยกนะครับ เราก็ต้องเอาออกนะครับ น้องมันนี่ก็สองปีกว่านะเราก็ทำการแยกแต่ไม่ไกลกันมากนะครับทุกคนเขาก็ดูง่าย นะครับเข้ามาดูง่าย นะครับ อืม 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 โอเคนะครับ ฮะบัวฮะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยเอา เอาออกนะครับ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวรอชมกัน อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับสวัสดีครับ